สวัสดีค่ะ มินี่อันสิมานั่งรถไฟโบราณ อุ้ยดอกไม้สวยมากเลย เขาบอกว่ามา11 โมง 11 โมง อ๋อวีเวน รถไฟเล็กรุ่นนี้อันใส่ถ่านนี่พี่น้องเป็นเชื้อเพลิงไหม เป็นพลังงานขับเคลื่อนใช้ถ่านนะคะ พนักงานกำลังแนะนำว่าอันไผอยากนั่งตู้ที่มีเครื่องดื่มเพิ่มเงินอีก10 ปอนด์
If you want to come and join us, it's an extra £2 per person. Really good looking barman who'll point out some of the sights, and it's very comfortable. If you want, you're welcome to help yourself.
Okay then, thank you.
There's probably a bit more room on that side.
โอ้ย รถไฟ They have restaurant inside.
Near the bar, you pay £2 more.
<laughs>
Or you want you no more one?
You want to be near the bar?
Nah, sit there.
Or we can find
It's okay, we can sit there.
Yeah, okay.
ผู้เพิ่นประหยัดเงินไปแล้วพุ่นนะ <laughs> เอ้ย they have dog. โอ้ย นั่งโอลิตู้หนึ่งได้สองคนเหรอ เรานั่งตรงนี้ไหม Why they say no smoking อ่ะ
เออห้าม smoke anyway เดี๋ยวนั่งได้โอเค
โอ้ย พี่น้องเอ้ยห้องน้อยหน่อยแล้วก็ฮ้อน And that can you go in?
Mum, this one's bigger, it's got back seat as well. Yeah, look, it's got seat.
รถไฟหน่อยพี่น้อง <laughs> They're fun นี่ They're for fun.
เปิดประตูได้
เอาเปิดได้ปะ
เออเปิดได้
โอเค
Ice cream.
เอาว่านี่เป็นเกี่ยวกับ
อ๋อ นั่งรถไฟโบราณนะพี่น้องครึ่งชั่วโมงมาเทียหนึ่งครึ่งชั่วโมงมาเทียหนึ่งจ้ะ
Oh,
ไปแล้วจ้า เริ่มออกเดินทางแล้วพี่น้อง เบิงไปไปเบิงวิวข้างทางนำกัน ชึกชักชึกชัก ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนี่ยจ้ะไปเรื่อยๆเบิงวิวไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
Now you can go out that side.
รถรางรถราง เราก็จะผ่านมีทุ่งหญ้านะพี่น้อง มีฟาร์มแกะ มีทุ่งหญ้า แถวนี้เพิ่นว่าสิบ่มีต้นไม้ใหญ่พี่น้อง มีแต่ต้นไม้น้อยๆ ก็สิมีหมู่บ้านคน จ้ะ ฟาร์มแกะ ทุ่งหญ้า เป็นทุ่งนาคล้ายๆ คือทางภาคอีสานเฮาแหมพี่น้อง นั่นน่ะ ฟาร์มแกะเด้น่ะ ขาวๆ นั่น โอ้ รถมันแล่นเร็วอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ รถก็วิ่งเร็วอยู่นะ โน่นน่ะ แกะเต็มทุ่งเลยจ้ะ จ้ะ ชมวิวไปเรื่อยๆ ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกหญ้า ดอกนี่คือเจ้าอัน บ่แม่นดอกหญ้า ดอกที่เอาไปเฮ็ดน้ำมันนั่นแหมจ้ะ งามๆ เด้พี่น้อง ออกสีม่วงๆ คล้ายๆ ทุ่งลาเวนเดอร์เลยจ้ะ สวย รถแล่นเร็ว มันก็เลยบ่ค่อยชัดเนาะจ้ะ สวยงามอยู่นะคะ นี่จ้ะ นี่ก็สิป้ายรถเมล์ โอ้ บ่แม่น <laughs> ป้ายรถไฟสถานีนี้ก็สิจอดให้คนลง ของเฮาก็สิต่อไปอีกประมาณอีกสถานีหนึ่งบ่ มันใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วโมงพี่น้อง 30 นาทีฮอดไอ้พวก ไอ้ที่ยายพรสิไปเป็นทะเลเนาะจ้ะ บางนี้ก็ลงก็ไปทะเลได้คือกัน แต่ว่าพวกยายพรสิไปทะเล ทะเลตรงอันสุดท้าย สถานีสุดท้ายจ้ะ เนี่ย จอดให้ผู้โดยสารขึ้นผู้โดยสารลงแล้วเราก็ไปต่อพี่น้อง โอ้ย อันบ้านติดถนนนี่เนาะ คือสิหนวกหูเนาะ จึกจักจึกจักอยู่เบิดมื้อ เนี่ย ฝั่งนี้มีรถไถพร้อม คือบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามค่ะ อากาศเย็นๆ เปิดประตูพี่น้อง นั่นฟาร์มแกะ เปิดประตูอันตู้เนาะพี่น้อง ตู้รถไฟ คันบ่เปิดมันฮ้อน เออ ลมก็พัด นี่ ถึงอีกสถานีหนึ่งแล้วนะคะ ลงไปยืดเส้นยืดสายจักหน่อยพี่น้อง รถจอดอยู่จักประมาณ 10 นาทีนี่ละมั้ง สถานีนี่ เฮาก็สิลงไปยืดขาก่อนพี่น้อง นั่งหดขามา <laughs> ดนเติบแล้วเฮ้ย ยืดเส้นยืดสายก่อน เดี๋ยวก็ขึ้นต่อจ้ะ เนี่ยพี่น้อง ขบวนนั่นกำลังไปแล้วพี่น้อง ขบวนนั่นสิไปทางพวกยายพรมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรับผู้โดยสารแล้วเขาเจ้าก็สิไปทางที่พวกยายพรมาจ้ะ
Very dry, very dry now.
You in the nuclear, no see the nuclear, you know, you do that. <laughs> You in the nuclear.
Jackson Wright Engineering. New.
ขบวนรถออกเดินทางต่อแล้วจ้าให้เดินทางต่อไปพี่น้อง รู้สึกว่าอีกสถานีหน้าบ่สถานีต่อไปเนี่ยจะก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วจ้า นี่ คันน้อยๆพี่น้องรถรางนั่นล่ะเนาะบ้านเราเอิ้นรถรางนั่นแหละ ไปแล้วจ้า ไป เบิ่งวิวข้างทางไปนำกันพี่น้องกว่าจะฮอด บายบาย
ถึงแล้วจ้า สุดท้าย
ถึงจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแหน่พู้นเป็นเดินบ่มีต้นไม้ใหญ่เลยจ้ะ มันสิเป็นทะเลทรายบ่เขาเจ้าเอิ้นบ่ฮู้คือกันเนี่ยชื่อเมืองพี่น้อง สถานีนี่เมืองนี่ล่ะ อ่านแล้วเด้อนั่นยายพรอ่านบ่ถูกยัน อ่านแล้วคนสิหัวขวนซะนะออกเสียงบ่ถูกเดี๋ยวเราสิเดินเข้าไปข้างในพู้น shop มันสิมี shop ขายของ หม้องนี้แหละพี่น้องที่ยายพรเก็บผักกาดคะน้าผักคะน้าทะเลแหมสิมีผักคะน้าทะเลหลายหลายทางย่างไปทะเลเพิ่นเต็มอยู่พี่น้องตาสะออนแหม เนี่ยจ้ะเดี๋ยวเราสิไปหากินข้าวก่อนตอนนี้มันก็สิเที่ยงพอดีแล้วเนาะพี่น้องสิเที่ยงแล้วล่ะ อีก30นาทีเที่ยงพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วก็สิพากันย่างต่อพี่น้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหม เราก็เข้ามาใน shop แล้วเด้อพี่น้องในร้านอาหารหม้องนี้ก็สิมี shop มีเจ้าหน้าที่บริการนักท่องเที่ยวสอบถามหยังซี้แหมจ้ะเพิ่นก็สิแนะนำนี่ขายของที่ระลึกนำพี่น้องจ๋า เนี่ยก็จะมีหอคอยมี หินมีอิหยังนี่ล่ะพี่น้องที่ขายของที่ระลึกเกี่ยวกับทะเลล่ะจ้ะ เนี่ยราคาก็สูงอยู่เด้อ อันนี้เรามากินอาหารแล้วนะคะสั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า Fish fry fish French fry บ่อันนี้แซ่บนี่เมนูนี้ของหลานอันนี้อีกของหลาน หลานอีกคนหนึ่งก็ยายพรกินคือกันเลย อันนี้ ของน้องเขยกุ้ง กับสลัด แล้วก็อันนี้ก็กุ้งแล้วก็ปลาทอดพี่น้องจ๋า เนี่ยแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่จ้ะหรือว่าหิวข้าวก็บ่รู้เด้อ แต่ก็อร่อยนะ ส่วนคุณชายบ้านยายพรเนี่ยกินพิซซ่ามาทะเลก็ยังกินพิซซ่า ไปละค่ะขอกินข้าวก่อนแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า